สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้มาเจอกอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นยวูเรวลันแล้วนะคะวันนี้อาจารย์หมอปลาเดินทางมาที่สระบุรีนะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่กันหลังจากที่ทำกับอาจารย์หมอปลาไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะคแม่สวัสดีค่ะวันนี้เป็นอาการอะไรมาคะปวดขาค่ะคุณแม่มาทีแรกคุณแม,ณแม่ตอนนี้ เป็นอาการเส้นเลือดตีนกระบอกนะคะคุณแม่ยกแขนไม่ได้แน่ใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็ขานี่แข็งตนนึงใช่ไหมคะก้าว <9. S 1> <9. S 1> ขาไม่ค่อยออกอค่ะแล้วหลังจะทำไปแล้วดีไหมคะ,ะค่ะค่ะอนเฟิร์มจากคุณแม่นะคะนี่นะคะยกแขนขึ้นไม่ดีขนาดนี้เลยค่ะทุกคนตอนแรกมาเขายกแขนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ่คะตอนนี้หนช่ว์นี้ค่ะนี่นะคะยกได้ดีขนาด ไปแล้วคุณแม่มีความรู้สึกเป็นไงบ้างสบายตัวเลยค่ะค่ะสบายตัวเลยใช่ไหมคะไหนลองก้าวเดินให้ดูหน่อยดิคะนี่นะคะเดินได้คล่องขนาดนี้เลยนะคะคุณแม่เป็นเจ้าเล่ติดับสมองนะคะดีไหมคะดีครับตัวเบาไหมคะเบาค่ะค่ะนี่นะคะดีดีไหมคะดีค่ะคุณแม่บอกว่าดีนะคะถ้าฝากไว้หน่อยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเป็นอาการ วดขอบ่าอะไรยกแขนมั้ขึ้นวันนั้น80%จะให้เห็นเลยว่ายกแขงขึ้นนะคะถ้าคนที่ปวดหลังสะโพกล้วลงขานะคะวันนั้นมาแต่ปวดปวดยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะ80%วันนั้นต้องหายปวดกลับบ้านนะคะโดยการแกะเส้นเทวดาแกะจังหวะปลานะคะถ้าคนที่ปวดเท่ามาแต่ปวดปวดเลยนะคะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้นจะให้หายปวดเลยค่ะ80%นะคะแก้ถามมาได้เลยค่ะติดต่อจังหมอปลาไม้ เลี้ยวดาได้ที่เบอร์โทร0931547265ค่ะค่ะคุณชวนจากคุณแม่ว่าเป็น,นยังไงบ้างเรียกเลยค่ะนี่